สื่อการสอนในรูปแบบวิดีโอรายวิชาศิลปดิจิทัลเพื่อการสอน ในหัวข้อ เทคนิคตัดต่อ Photoshop สอนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิสิทธิ์ตั้งพรประเสริฐ คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร จัดทำโดยนัชยา 059 ปาลิตา 064 และอนุภา 068 สวัสดีเจ้าวันนี้ฉันจะมาเล่าเทคนิคการตัดต่อผ่านโปรแกรม Photoshop กัน ก่อนอื่นพวกคุณบางท่านอาจจะไม่เคยใช้โปรแกรมนี้หรือใช้แต่น้อยอ่านะฉันจะสอนใช้การสร้างพื้นหลังแบบง่ายๆ และการตัดต่อจากภาพง่ายๆ ฉันจะสอนการตัดต่อภาพโฆษณาจากส้มและขวด เข้าสู่เนื้อหากันดีกว่า เริ่มต้นที่เข้าโปรแกรมก่อน และคุณหาคำว่า Create New หลังจากนั้นไปที่คำว่า Print และกดโอเค พอเข้าสู่หน้ากระดาษให้คุณมองด้านล่างขวามือกดไปที่เครื่องหมายบวก Gradient O T มันจะขึ้นหน้าแบบนี้คุณสามารถทำสองสีได้แต่ฉันเลือกเหลืองกับส้มและคลิกโอเคต่อมาคุณจะภาพ layer เบนี้คุณกด layer background และปลดล็อกก่อนหลังจากนั้นให้คุณกด Ctrl V ให้คุณกด layer background และกด layer 1จากหลังลากไปที่กระเป๋าไฟ ฉันเลือก brush และปรับให้ใหญ่ขึ้นเพราะฉันจะทำแสงกลับมาที่ฝั่ง layer คุณจะเห็นว่ามันสามารถปรับค่าให้เข้มจางได้ หลังจากนั้นมาที่ไฟล์กด Open As สามารถเลือกภาพที่ต้องการแต่เราจะนำภาพส้มเข้ามา จากนั้นให้ใช้เครื่องซูมภาพเพื่อที่จะตัดส่วนอื่นของภาพได้อย่างสะดวกและเห็นได้ชัดจากนั้นใช้เครื่องนี้ที่ควบคุมในส่วนที่เราต้องการมันกด W จากนั้นคุณกด Ctrl C และกลับมาหน้า A4 หากเราต้องการความใหญ่เล็กให้คุณมาที่ D จากนั้นมา Free Transformer และ Transformer มา Distort คุณสามารถปรับความเอียงของมันได้ และหากเราต้องการกลับด้านให้คุณมาที่ D กด Transformer กด F E Horizontal และยอย ต่อมาเราจะให้คุณดูการตัดต่อที่แนะนำข้างต้นให้ชมการ
Okay, let's go.
หากเสร็จแล้วคุณไปที่ไฟล์และไปที่ Save As จากนั้นคุณสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้เป็นอันจบ